สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าอาบน้ำให้กับน้องคันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้นะพิเศษของเขาคือนะคะ ได้เป็นตัวท็อปชุดแต่งรอบคันนะคะ ก่อนเป็นโฉม Minor Change ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นปี 2014 นะคะก่อนเป็นโฉม Minor Change นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะรถเก๋งนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ แนะนำอีกหนึ่งคัน แนะนำเป็นคันนี้กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบคันรถนะคะ แล้วก็ภายในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ตรงด้านข้างรถมาให้อีก 2 จุดนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งของเขานะคะ ได้เป็นชุดแต่งแท้เดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กยางปี 2020 นะคะ ได้แม็กขอบ 16 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งนะคะ ด้านข้างมาให้ด้วยนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะเขาติดตรงกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ คุณลูกค้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบของเขานี่จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มือจับด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะคาดด้วยโครเมียมนะคะคุณลูกค้าในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์นะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์นะคะอีก 4 จุดด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ขอบของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 ES Sport นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้า เป็นรุ่นหายากนะคะ สีสวยนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ก่อนตัวเป็นโฉม minor change นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport นะคะ ได้เป็นปี 2014 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ คุณลูกค้ารีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในตัวรถจะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ แล้วก็เครื่องเล่น CD นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นแอร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะคะ ตรงกลางนะคะเขามีที่วางแก้วให้อีก2ใบนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างนี่เลยเขาวางแก้วน้ำนะคะ โทรศัพท์ก็ได้นะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ พื้นที่ของอัลติสของเรานี่ก็รู้กันเลยว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ เพียงแค่ 97,000 เท่านั้นเองนะคะ น้ำมันเต็มถังไปเลยนะคะแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ วิทยุนะคะ เสียงดังฟังชัดแน่นอนนะคะ พวงมาลัยนะคะ ปรับได้นะคะ ลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับ คือเขาออปชันของเขาก็ครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในนี่คือแบบสวยๆหรูๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัวESPORT ของเรานะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คุณลูกค้าแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของนี่เลยนะคะ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ดูสวยดูหรูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าเป็นพรมสีดำด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานตัวท็อปสุดของ Altis นะคะ ชุดแต่งรอบคันอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยเขามีกระเป๋าใส่เอกสารมาให้ด้วย พิงก็มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานเนาะในส่วนของเบาะของเขานี่ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตัวเบาะนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่เลยนะคะ คือเบาะเดิมนะคะ เราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกตัวท็อปสุดก่อนเป็นโฉม Minor Change แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคันนี้นะคุณลูกค้าเป็นสีหายากนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ เขาเป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียว มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เข้ามานะคะ แล้วก็คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปพิงแล้วนะ รบกวนโทรหาพิกได้เลยนะคะ สนใจซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาดูในส่วนของตัวน็อตนี่เลยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังเหมือนกันมือจับแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาตัวรถสีดำนะคะ ด้านหลังเขามีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นี่นะคะ มาพร้อมกับถาดรองนะคะ เป็นถาดรองสินค้าสีดำนะคะ เป็นของอัลติสเลยนะคะ ก็ของเขาก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า อุปกรณ์ของเขานะ เรามาดูพร้อมๆกันเลย นี่เลย หล่น อุปกรณ์ของเขานะคะนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะแม็กเดิมนะคะ แล้วก็ แม่แรงนะคะถุงเครื่องมือนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะซีนกามะพร้าวนี่คือเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลย แม็กเดิมนะคะยางปี 2020 นะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้ว่าไม่มีนะคะ ยางนะคะเป็นยางเดิมไม่ขาดไม่ถลอกเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตเดิมนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตด้านบนกันบ้าง น็อตเดิมนะคะ สีไม่ถลอกนะคะน็อตนี้ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมนะคะ สีไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้ยางนะคะ ได้เป็นยางเดิมของเขาเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ ไฟส่องป้ายนะคะ คุณลูกค้านี่เลยสีหายากสุดๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะนานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเครื่องใหญ่ ขึ้นอีกด้วยแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาเลย
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ เดิมไม่ขยับเลย แบตเตอรี่นี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานนะคะ สังเกตตรงรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเลยนะคะ รอยแต้มสีต่างๆนะคะ รอยแต้มสีแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้สีไม่ถลอกเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดูโอนะคะ VVTi นะคะ ขนาด 1.8 นะคะ เป็นเครื่องใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ภายในห้องเครื่องเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มสังเกตได้นะคะ ดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ เรามี warranty ให้ลูกค้าอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะจะมีการเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกให้กับลูกค้าไฟแบตเตอรี่ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถ แล้วก็ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ เรามี warranty ให้ลูกค้าอีก 30 วันด้วยนะคะกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไง
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทานะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 97,000 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 445,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้ารอเจ้าของอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ต้องรีบด่วนๆเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ และลูกค้าที่ติดเครดิตนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรามี leasing รองรับนะคะ คุณลูกค้ามีดาวน์แล้วก็มีคนค้ำนะคะ ที่เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าบ้านเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ หรืออัปเดตรถคันใหม่ รถเข้าใหม่คันไหนนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ